สวัสดีนะทุกท่านก็หลังจากซ่อมเบรกใช้งานได้แล้วทุกท่านรถคันนี้ เบรกมันหมดนะก็เลยซ่อมเบรกนะ ตอนนี้เบรกลากล้อแล้ว แต่ว่าไฟท้ายมันขาดข้างหนึ่ง นะไฟท้ายขาดข้างหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่ข้างนี้ไม่ติด ผมก็ทำการถอดนะ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะท่านผู้ชม ไฟท้ายขาดข้างหนึ่ง เวลาไปกลางคืนเดี๋ยวเขาชนตูดเอา ต้อง พร้อม สำหรับการเดินทางสำหรับ กลางวันและก็กลางคืน ไฟท้ายขาดท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเนาะว่ามันขาดเพราะอะไร มันทำไมถึงขาดนี้ ไฟท้ายมันขาด มันขาดเพราะอะไรนี้ มันขาดเพราะอะไร มันขาดเพราะว่าสนิมกิน สนิม สนิมกินนะท่านผู้ชม สนิมกินจนขาดหมดแล้ว
ตากินข้าวได้แล้ว นี่กบถูกแล้ว
เดี๋ยวลองทดสอบเสียบดูก่อน
ไปเร็วกินข้าวเร็ว ตานึ่งกบร้อนๆนี่ ลุกขึ้นสามโมง
โอเค เรารู้แล้ว สนิมกิน สนิมกินทำให้ สายไฟหลอดไฟมันขาด ผู้ชมผมก็จะทำการเปลี่ยนนะ นะเปลี่ยนเอาอันนี้มาใส่แทน อืม
เราทำไม่ได้เสร็จตอนละตา
อืม
เราเอานึ่งกบออกมาแล้วนะมันร้อนนะ
เออรอก่อน ก็ทำการบักรีนะทุกท่าน บักรีสายไฟ มีอะไรที่ซ่อมไม่ได้บ้างไม่มีนะ ซ่อมได้หมดส่วนใหญ่ นี่เราก็ถอดเอามาจากรถ คันอื่น รถคันเก่าที่มันเสีย ก็เลยไปเอาไฟเลี้ยวมันมาทำเป็นไฟท้าย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวลองแตะๆดู ฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้ลบ ไม่ติด อืมติดแล้วทุกท่าน บวกลบ ก็ดำแดงตัวนี้ ดำกับแดง ดำกับแดงตัวนี้ โอเค รู้แล้วอันไหนบวกลบ ดำแล้วก็แดง อืม โอเค ติดแล้วทุกท่าน เราก็จะทำการเชื่อม
อ่า เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
อืม นี่เป็นการเปลี่ยนไฟท้ายรถนะทุกท่านโดยที่ไม่ ไม่ต้องซื้อนะฮะ ผมก็จะเปลี่ยนเองเลยนะท่านผู้ชม โดยการรื้อเอาไฟเลี้ยว ของรถไฟฟ้าอันเก่า มาทำ เป็นไฟท้าย ก็กำลัง กำลังโวลต์ไฟของมันเท่ากัน ก็เลยใช้ด้วยกันได้ นะทุกท่าน ตอนนี้เราจับจุดได้แล้ว อ่า ไฟติดแล้วทุกท่าน อืม ไฟติดแล้ว เอฟ ซี นี่ มันก็จะไปเหมือนฝั่งโน้นละ อืม โอเคไฟติดแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมประกอบ มันมีสองอันเราใส่ไปสองอันเลยเนาะ ใส่อย่างนี้เลย ท่านสองอันไปเลย จะได้มองเห็นชัดหน่อย ไหนๆก็รื้อแล้ว ใส่สองอันไปเลย เวลาขี่กลางคืนมันจะได้ เห็นชัดนะทุกท่าน
ขี่ไปในกลางคืน
เผื่อเราขี่กลางคืน รถจะได้ไม่ชนตูดเอา มันต้องมีแหละสักวันที่ขี่ไปกลางคืนอ่ะ อืมเขายังจุดพลุไม่กันไม่หยุดอยู่เลยเนาะ โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวก็ติดตั้งไฟไฟท้ายให้มันเสร็จก่อนนะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ